สวัสดีค่ะ WinkWink_Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Dragon Raja นะ วันนี้เราจะมาทำ quest การจราจรติดขัดกันนะคะ เป็น quest ที่ทำง่ายๆเนาะ เราจะทำกันในโตเกียวนะคะ โดยพิกัดเนี่ยเราจะไม่มีพิกัดนะคะ เราเนี่ยทำตรงไหนก็ได้ แค่ว่า quest นี้เนี่ยเราจะต้องปรับค่าความชัดนะคะ ให้สูง ให้เราเห็นภาพรถแบบวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ค่ะ ใช่ แบบนี้เลย การปรับเนาะของเราเนี่ย ถ้าจะปรับสูงทั้งหมดอะมันปรับไม่ได้ มันจะปรับได้เฉพาะบางอย่าง เราก็เลย ไปที่กำหนดเองเนาะ แล้วก็ปรับทุกอย่างให้สูงหมดเลยแล้วเราจะเห็นภาพรถที่วิ่งไปวิ่งมานะคะ โดยวิธีทำนะคะ เราเนี่ยจะต้องไปยืนขวางทางรถค่ะ นี่แหละเห็นไหมรถแบบนี้เนี่ย แล้วเราก็ยืนขวางทางเนาะ แล้วเดี๋ยวพอเรายืนขวางทางไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีตัว ที่ให้เลือกอะค่ะขึ้นมา เราต้องยืนขวางไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ว่าใครจะบีบแตรหรืออะไรเนี่ย ไม่ต้องไปหลีกทางให้เขาเนาะ กวนตีนดีๆนี่เอง รอสักนิดนึงนะ นานเหมือนกันเนาะ ไม่มีตัวเลือกขึ้นมา อีกรอบนึงนะคะ จากที่เรารอมานานมาก ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเนาะ เราอาจจะต้องแบบ เมื่อกี้ที่เราทำอ่ะ เราก็ไม่ได้อยู่แบบว่าอยู่กับที่เนาะ เราก็กระโดดเข้ากระโดดออกเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันแบบไม่ได้อะ เมื่อกี้มันก็นานไปเหมือนกับมันไม่ติดบั๊ก เอ้ย มันไม่ติดอะ จริงๆ แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ ให้เราตอบคำว่า อันแรกนะคะก็คือคุณให้ฉันไปฉันก็ไปไม่ใช่ไร้ยางอายเนาะ แล้วพอเราตอบไปเนี่ย มันก็จะมีชาวบ้านเนาะ บอกว่า ต้องการที่จะแจ้งตำรวจ เขาถามเราเนาะว่าเราเนี่ยต้องทำยังไง เราเนี่ยแน่นอนไม่หนี ตอบอันแรกไปเลย และจากนั้นเราก็ น่าจะโดนจับแหละ <laughs> ใช่ แค่นี้เนาะเราก็จะ บรรลุเรียบร้อยเสร็จแค่นี้เลยค่ะ แต่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานเลยเนาะ เพราะว่าหว่าเราจะแบบโดดไปกลางถนน แล้วก็มีแบบรถเนี่ย มาแบบ อันนั้นก็นานอยู่ ต้องใช้เวลาเลยเนาะ เราเนี่ยไปตีบอสได้2ตัวเลยเนาะ ไปตีบอสที่นอกหอแล้วก็ตรง บ่อซ่อนอิฐมานะ บ่อซ่อนอัด <laughs> นั่นแหละไปตีได้มา2ตัวเลย มันถึงเวลาพอดี สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย